สวยงามมากเลยค่ะ
ชอบมานานแล้วเปล่า พันปรือก็แลงกันมั่ง รักมานานแล้วเปล่า ไม่ขี้หกแลงจริงจัง ฝันทุกคืนเลยเปล่า ไม่รู้มีใครหรือยัง ไม่รู้พี่รักน้องคนนี้มั่งไหม ชอบมานานแล้วเปล่า พันปรือก็แลงกันมั่ง รักมานานแล้วเปล่า ไม่ขี้หกแลงจริงจัง ฝันทุกคืนเลยเปล่า ไม่รู้มีใครหรือยัง ไม่รู้พี่รักน้องคนนี้มั่งไหม รักหรือหลอกที่เธอบอกกัน ถ้าไม่จริงจั อย่าทำร้าย ถ้าพังเขาแล้วเรามาแลกหัวใจ เธอว่าโอเคไหมคนดี
สวยงามมากเลยค่ะ
เธอว่าโอเคไหมคนดี
รู้สึกว่าจะมีชุดที่สองด้วยนะคะ อีกนิดนึงนะลูกนะ ลูกๆอย่าเพิ่ง <laughs> อีกนิดนึงนะลูกนะ นานๆป้ายายจะได้มาเต้นกันสักทีหนึ่งนะคะ ให้ลูกๆได้ชมนะคะ เออ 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 พริ้วมากเลยค่ะ เออ
เมียไม่อยากไปเลยพอทูลหัวไปกับผัวขี้เมาเพราะกลัวอายเขา
เออ เออ เออ
เพราะกลัวอายเขาเมาอีตาย ไอจะไม่ไปคุ้มก็ไม่ไหวเพราะไว้ใจ
ไม่มีคนชอบคนขี้เมานะคะ
ไม่ได้พอเห็นแม่ไม้พอเห็นแม่ไม้เริ่มตาโต เมียไม่อยากไปเลย้ใช่พูดเล่น
โอ สวยมากเลยค่ะ โอ
เพราะไม่เห็นจะก็เมาแล้วขี้โมเมาแล้วขี้โมน่ารำคาญเมาแล้วก็ชอบทำให้เสื่อมเสียถึง
้ เออ
เมียที่บ้านบางครั้งเมาพลานบางครั้งเมาพลานมันน่าอายไม่อยากไปด้วยเลยพอคุณอายแต่อดใจไม่ได้พอเห็นแม่ไม้พอเห็นแม่ไม้แตกแตก ไอ้แกก็เริ่มออกลายหน้าปวดหัวชอบไปมั่วกับเด็กแค่หัวสักแพ็ค แค่หัวสักแพ็คลูกเต้า เมียไม่อยากไปเลยพอทุนหัวไปกับผัวขี้เหล้าไปแล้วเมายาวไปแล้วเมายาวหมดนาไอจะไม่ไปด้วยก็ไม่ได้เมาแล้วไม่กลับบ้านดึงหูจนยานดึงหูจนยานว่ากลับที
เออ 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 สวยงามมากค่ะ ไม่ร้อนเลยวันนี้นะคะ
ไม่อยากไปด้วยเลยพอคุณอายแต่อดใจไม่ได้พอเห็นแม่ไม้พอเห็นแม่ไม้แตกแตก ไอ้แกก็เริ่มออกลายหน้าปวดหัวชอบไปมั่วกับเด็กแค่หัวสักแพ็คแค่หัวสักแพ็คลูกเต้า เมียไม่อยากไปเลยพอทุนหัวไปกับผัวขี้เหล้าไปแล้วเมา ยาว ไปเล่นเมายาวอยู่ข้างหน้า ไอจะไม่ไปด้วยก็ไม่ได้ เมาแล้วไม่กลับบ้าน ดึงหูจนยาว ดึงหูจนยาว กลับที เมาแล้วหลงบ้านไปด้วยเปรต มันซี่คนในตาย เบลอจริง หัวบ้าบ้า ชาติเบลอ นั่นไปดู
สวยงามมากเลยค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ขอเรียนเชิญ